สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะ ผมมาส่งงานนะครับ ให้ลูกค้านะครับ ผมสองคนนะครับ รวมคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะ ลูกค้าสั่งกล่องบลูทูธมาหนึ่งคน แล้วก็ตัว preamp รุ่นรองท็อป SQL หนึ่งคนนะครับ ผมก็เดี๋ยวมารวบรีวิวทีเดียวเลยนะครับ ตัวกล่องบลูทูธตัวนี้นะครับ ลูกค้าออเดอร์มานะครับทาง TikTok นะครับ ผมโอนเงินตรงหาผมเลยนะครับ ไม่ผ่านระบบนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้ามากนะครับ ผมก็ตอนนี้ผมต่อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ จะเห็นว่ามีไฟสีน้ำเงินติดค้างนะครับ ผมแสดงว่า connect เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมปล่อยสัญญาณมาจากตัวคอมพิวเตอร์นะครับ ผมเครื่องนี้นะ เพลงรออยู่แล้วนะครับอ่ะทีนี้ก็ต่อสัญญาณเข้าชุด preamp นะครับ ช่อง ซี ดี นะครับ ผมแล้วก็ output ไปเป็น sub กลางแหลมปกติเลยนะครับ อันนี้ของตัวตัวคอมพิวเตอร์ไม่ได้ต่ออยู่นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวมาแจ้งระบบนิดนึงนะครับ ชุดกลางแหลมผมมีอยู่ประมาณนี้ แต่ว่าตอนนี้ sub ผมมีปัญหานะครับ ก็คือหน้ามันแตกนะครับ เสียงอาจจะแปลกๆหน่อยนะ เดี๋ยวตอน test นะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวลองใส่หูฟังฟังเสียงกันดูนะครับอันนี้เปิดชุดกลางแหลมความถี่ตั้งแฟลตทุกตัวนะครับ ไม่ได้ boost ไม่ได้ cut ความถี่ใดทิ้งนะครับผม
เจ้าลืมบ้านนาหรือเมฆชบากลางไพร หลงแสงสีวิไล อยู่ที่ในบางกอก
เมื่อเราเล่นเพลงไฟก็จะกระพริบช้าๆนะครับ
ลืมวัวควายเคยไถนาบ้านนอกไอ้ทุยนั้นไม่เคยหลอกไม่ลืมจอกลืมแน่ จากดินเป็นดาวสกาวไปอยู่บนฟ้า ได้นุ่งผ้าห่มแพร
ชุด sub นะครับ
เจ้าลืมหรือไรสมัยเคยอยู่ใกล้แม่ ตักเตือนเจ้าแท้ อย่าไปลองแง ในเมืองกรุง
ผมว่าอย่าเปิดดีกว่า <laughs> เสียงแตก อ่ะเดี๋ยวลอง่
พี ยัง
คัดความถี่ให้ดูนะครับ
บูชาบ้านป่าเสมอ ใจนั้นยังรักเธอ คู่ท้องนาป่าทุ่ง คืนจันทร์วันเพ็ญแลเห็นเดือนดาวรุ่ง ยังชวนแม่ผักบุ้ง นั่งท้องทุ่งชมจันทร์ พี่ควรคะนึงคิดถึงเจ้าอยู่ทุกวัน จ จันทร์จวบอาทิตย์ไม่เคยร้างเลือนเดือนทั้งเดือนยังเฝ้าคิด เฝ้าคอย
จะเห็นผลชัดเจนทุกความถี่นะครับ เพราะว่า Preamp เนี่ยเป็นงาน Modify จากทางร้านนะครับ ผมทำเรียบร้อยแล้วนะ ตัวนี้มีประกันพังซ่อมฟรีตลอดใช้งานนะครับผมราคาอยู่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เดี๋ยววันนี้รีบจะส่งให้ลูกค้านะครับผมส่วนกล่องบลูทูธราคาอยู่ หกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้มีประกันให้ หนึ่ง ปีนะครับผมลูกค้าท่านไหนสนใจก็แจ้งเข้ามาได้นะครับผมขอบคุณลูกค้าทั้งสองท่านนะที่ออเดอร์เข้ามานะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมรีบจัดส่งไปให้นะครับผมขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ